สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี FC จากประเทศไทย แล้วก็สวัสดี FC จากประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวกีต้าร์ก็มีประเด็นมาเว้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ มีประเด็นหยัง มีประเด็นนักร้องหมอลำนะครับ จากฝั่งไทยนะครับ เพิ่นไปรับงานอยู่ สปป ลาว ไปร้องเพลงหรือว่าไปลำอยู่ สปป ลาวนะครับ อยู่เวียงจันทน์ อยู่บ้านมนุษย์ถ้ำครับท่านผู้ชมนะครับ นักร้องบ่าวคอร์ดนะครับท่านผู้ชม บ่าวคอร์ดไปร้องเพลง ไปหมอลำอยู่ประเทศลาว อยู่บ้านมนุษย์ถ้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วบ่าวกีต้าร์ก็ส่อแววเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในการที่หนุ่มนักร้องหมอลำฝั่งไทยไปนะครับ ถ่ายให้เห็นถนนหนทาง ความสว่างของประเทศลาวเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการสัญจร ในการรับนักท่องเที่ยว รับนักแสดงนะครับ รับแขกรับเชิญเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ มันส่อแววให้เห็นว่ามันย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคของคนไทยนะครับ ย้อนยุคประเทศไทยตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่ 56-10 ปีก่อนที่คนไทยเคยมีแบบนี้ แบบประเทศลาวนี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเจริญแล้ว หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วทีนี้หนุ่มหมอลำของฝั่งไทยก็รีวิวถนนบ้านเมืองหมู่บ้านของประเทศลาวนะครับ แล้วก็เลิกงานตอนตี 1 ตี 2 ครับท่านผู้ชมนะครับ วังเวง วังเวียงกลายเป็นวังเวงครับท่านผู้ชมนะครับ มองไปทางไหนก็มืดสนิทนะครับ เงียบกริบ ไม่มีเสียงแม้แต่เสียงคนนะครับท่านผู้ชม มีแต่เสียงของนักร้องหมอลำที่ไปนะครับ แล้วก็เดินกลับนะครับ โดยที่ไม่มีแท็กซี่ ไม่มีรถโดยสารนำส่งนะครับ นะ มันแตกต่างกันจริงๆ กับประเทศไทยครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝากมนุษย์ถ้ำมาดูด้วย ตามนุษย์ถ้ำมาดูด้วยนะครับ มนุษย์ถ้ำมัวแต่ขี้โม้ มัวแต่โอ้อวด มาดูก่อนว่าความเป็นจริงนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ย เขาไปถึงที่แล้วเขาไม่เห็นเหรอนะครับ เขาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าสภาพบ้านเมืองเป็นยังไงนะครับ หมอลำใส่ชุดขาวๆ ไปกลายเป็นชุดแดงนะครับ นะ ฝากมนุษย์ถ้ำนะ อย่าโอ้อวด อย่าขี้โม้นะครับ นะ ลูกหลานเขาอาย อับอายขี้หน้าหมดนะครับ ยอมรับความจริง ก้มหน้าก้มตานะครับ นะ ฝากมนุษย์ถ้ำมาดูคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปบ่าวคอร์ดก่อนนะครับผม นะครับ มาติดตามรับชมได้เลยครับท่านผู้ชม
ทักทายพี่น้อง ตอนนี้เวลาตี 1 ร้องเพลงแล้วย่างเมือบาดนี้ โอ้ย จนว่าเสียงแหบเสียงแห้ง พุ้นผู้หนึ่งเห็นแต่หลังไวๆ เหลี่ยมยาบๆ อยู่พุ้น
เออ เฮ้ย จะเป็นทายกูคักหลาย
อันนี้มือกลองหอบชุดมานำกัน
โกอินเตอร์ครับ
มืดคัก
โกอินเตอร์วะ
โกอินเตอร์คัก ได้มาร้องเพลงอยู่เมืองนอก ย่างเมือบาดนี้พี่น้อง โอ้ย แต่ว่าอันดีๆ เนาะ อันบ่มีหมาเห่าจักโตแหม
มีไฟอ่ะ
แต่ว่าย่างผ่าบ้านมานี่หมาสิเห่าเด้ แต่ว่าบ่มีหมาเห่าพอโตแหม
ถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ยสิเบิ่งเหยียบย่ำๆ มันไล่กัดเบิดเลยดิ
เออ
มันเห็นว่า
โอ้ย เห็นแต่หลังไวๆ งวกหนาวพ่อใหญ่นี่ งวกหนาวบ่หนาก็มันล้าง
โอ้ย มันสิล้างเนาะ ไปล้างเฮือน
อันเขาเจ้าเช่าเฮือนให้อยู่ใกล้ๆ ฮ้านนี่ล่ะพี่น้องนี่ ใกล้ๆ ฮ้านนี่ล่ะ อุ้ย วังเวงอีหลี วังเวงวิโวกวงเวง
โอ้ หนทางก็มืดๆ บ่
หนทางก็มืดๆ ซะล่ะ
มาปล่อยผมสิไปผู้เดียวไห้เด้นี่ ผมบ่ไปเลย ถ้านั่งไห้อยู่นี่แหละ บ่ไปเลย
ไห้อีหลีนี่แหล้วเนาะ ย่างผ่าบ้านมา แต่ว่าบ้านเขาเจ้าก็มิดซีรีแหม เผ่าม้งเด้พี่น้อง แม่นบ่รู้ ข้อยก็เว้าอัน แม่นๆ แต่ว่าเวลาเขาเจ้าเว้ากันเป็นอีกภาษาหนึ่งดิ
ม้งครับ ม้งครับ ม้งลาว ม้งไทย ก็เว้าคล้ายๆ กับม้งไทย
แต่ว่ายามมันเขาเจ้าเว้านำเฮา เขาเจ้าก็สิเว้าลาว แต่ว่ายามเขาเจ้าคุยกันนี่ เขาเจ้าสิเป็นภาษาหนึ่งแหม
เจ้าเว้าพื้นเฮาต้น เด้อ เว้าไปอีกแล้ว
จังหวะเขาเจ้าเว้านำเฮาแล้วก็ง่วงไปเว้ากันนะ สิแม่นเขาเจ้าเว้าพื้นเฮาเหรอ มันจะได้ โอ้ย แต่ว่าดีเนาะ อุ้ย เพิ่นฝึกหมาจะได้ว่าบ่มีหมาเห่าพอโตแหม แต่ว่าวังเว็นนี่แล่นแตกสวดๆ อยู่ดิ แต่ว่าตกกลางคืนมาอั่น เฮาแปลกๆ ย่างผ่าบ้านนี่หมาบ่เห่าพอโตแหม
หมาบ่ฮู้จักความ รู้จักอันเก่าเฮา
บ่เห่าคนไทยบ่จะได้วะ โอ้ เพิ่นคือฝึกหมาดีแท้
หมาตัวนั้นเนาะ
โอ้ บ่เห่าหยังวะ โอ้
บ่เห่าดอก ที่นี่บ่มีพิษมีภัยมันมา
นี่พี่น้องนี่ เพิ่นเช่าเฮือนอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าเล่นสองมื้อ เล่นสองมื้อพี่น้อง กลางคืนนี่นี่
ว่าคนเขาเจ้ามักม่วนเนาะ มึงคือยังสิบ่มีคนนี่แหม เว้นแหม
โอ้
ซีรีส์แหม
แปลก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  เฮ้ย
เล่นได้สามเพลงนั่นตัว แกมาแต่ไสคนน่ะ
เพิ่นมักม่วน
แม่นอยู่
ทางลาวผู้นี้มักม่วนอีหลี
มักม่วนอีหลีแต่ว่า
แต่ว่า
โอ้ย ขอบคุณครับ
อีหยังแจกเงินกันล่ะบัดนี้ เงินกีบ
จักแสนนี่
หลายแสนนี่ดิ ไปถึงว่ายืนย่างก้างอยู่นี่รถที่มานี่
แสนเดียว
แต่ว่าอันบ้านนี้เขาเจ้าบ่มีวัดเด้พี่น้อง ถามเขาเจ้าล่ะ เขาเจ้านับถืออันผีพะนะ นับถือผีพี่น้องเอ้ย อันเขาเจ้าซอยซี้นซอยงัวอยู่ข้างฮ้านแหม
มาใส่
มึงหมอลำบ่
เห็นแต่พุ่น
ฮะ
มาจะเบิ่งหมอลำไปบ่
เจ้าละมาแต่ไสเจ้านั่น
ไม่บอกเดียวกับเจ้าละสิ
มันมีไฟอยู่ม่องๆ เดียวนี่ มันมืดไปเบิดอยู่นี่
เนี่ยไปเขาไปมึงหมอลำแล้ว
อุ้ยเขาเจ้าอัน เมียนงัวอยู่ข้างห้านมี
บ่
เขาเจ้ามาเอามาเฮ็ดอยู่ข้าง
เป็นโตเลยดิข้างห้านเลยมี
เขาไปบ่ทันแต่ว่าผมเห็นตอนเขาเจ้า
แต่ว่า
ท่านได้อันผูกงัวใส่อันควายเหล็กไว้
เออ
บ้านนี้เอาขึ้นทึ่งได้ ผูกขาสี่ขาไว้เอาข้อมันย้อนไว้ท้ายเฮ็ดข้อย้อนต่อยๆหันใจแววๆอยู่บ่ตายได้ตอนข่อย
บ่
เขาเลยบ่อยากเบิ่ง
เจ้าเจ้าไปเบิ่งเนาะเจ้าเนาะ
เอ้านั่งอยู่หั่นเนาะก็ดึงงวก
แต่ว่าบ่มีวัดคือว่าอีหลีนั่นล่ะ
บ่มีวัดดอก
เขาเจ้านับถือผีบ่นะตามหรอก โอ้ยเห็นเอางัวมาล้มอยู่ข้างห้านคนละตื่นบ่ เออแต่ว่าดีเนาะเขาเจ้าเป็นระเบียบดีเนาะ อ้อมเสียก็ซื้อกับบ่มีภูเขา ฮอดหม่องแล้วพี่น้อง
โอ้ยเห็นยังอยู่
ฮอดหม่องอยู่หม่องเซาแล้วบัดนี้
เดี๋ยว
โอ้ย เอาอัปเดตหน่อยๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน
สมมึงอยากมาบ่ โอ้ย คือจะกินเบิดขวดเอ้ย พุ่นน่ะ
พี่น้อง เบิ่งรถตู้ข่อยสิขี่ไปลำมื้อแลงเปียง
โทรหาอยู่
โอ้ย ขี่รถแก้เบียร์
คักตัวเนาะ เมามาเบิดทางได้เดียวดิ
สมก็อยากมาอยู่ดอกบัดนี้
เออ คักบ่
คักบ่ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ ไปขี่แต่รถบัส ขี่แต่รถตู้หลายบัดนี้
เออ บัดนี้ขี่รถขนของ
โอ้ย รถไปลำมาขี่รถแก้เบียร์ อาศัยขี่รถแก้เบียร์เขาเจ้าไป
ดีแท้เนาะ
ดีปะ
ดี
นี่แหละพี่น้อง เส้นทางที่บ่าวขอดกำลังจะเดินทางไปบ้าน ไปทำการแสดง วันที่ 8 ที่ 9 โอ้ย สุดยอด สุดยอด สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ ต้องห่อแบบมิดชิดเด้อพี่น้องนี่ บ่ซั่นบ่ได้ไง แต่เบิ่งไปฮอดหม่องอัน เสียบ่าวขอดสิเป็นจั่งใด สิบ่ไงชวนบ่เตียนสลัดเสียออกได้ เห็นแต่หน่วยตาไว้ซะก่อน โอ้ย รถเช่ามันแพงพะนะ เขาเจ้าเลยให้อาศัยมั่งสี่ซะก่อนพะนะ กูเลยเมีย
ไปอยู่ เขาจ่ายไป จ่ายเดือนละ 12,000
ต่อไปก็สิเข้าแถวหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้อง บ่าวขอดต้องห่อหน้าเด้ บ่ห่อบ่ได้ ฝุ่นหลาย นี่ก็สิเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนั่นพี่น้องทาง สปป.ลาวนี่ล่ะ ทางสิไปลำนี่ล่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เอ้ย โยกเป็นโยกบัด ยามฝนตกเฮ็ดจั่งใด ยามฝนตก เที่ยแรกที่บ่าวขอดได้เข้ามาสัมผัสจังซี่ล่ะว่าเป็นภูเป็นผา โอ้ย โอ้ หลังคาเขาเจ้าแดงเบิดเนาะ พู้นล่ะ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คักคักคัก แล่นแฮงบ่ได้เนาะ ยังอีกไกลบ่นี่พ่อนี่
โอ้ย 100 โล
อีก 100 โล
กิโลเดียวนึงมานี่
หัวก็มาได้กิโลเดียว แม่
60 กิโลไป
60 กิโล
กิโลเดียวนี่ก็ยัง 59 กิโล
59 เหลือ 59 กิโล
โอ้ย นี่แม่น้อยๆ นี่ ทางย่างมาเดินมาดิ